ขนาดไหนค่ะ
อ่าอยากดูเหมือนกันนะครับ
อ่าเลยค่ะ ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องกัฟเอ่อหันหลัง
ครับ อ๋อต้องหันหลังก่อน
หรือหรือน้องกัฟต้องไป
อ่า แบบนี้ได้
อาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่ต้องขนาด
ชุด
เอาแค่
นั้นนะคะ
นี้ได้ครับผม
นี้ก่อนครับพี่เจนนี่
อ่ะเดี๋ยวทำทำหน้าอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะมีนะคะ ให้น้องกัฟทำสีหน้าต่างๆนะคะ ตามหัวข้อที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็จะ
ครับ
คือจะ close up ให้เห็นใบหน้าเลย
อ๋อ close up เลยนะครับเอาหัวข้อแรกก่อนพี่เจนนี่มีอะไรบ้างครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
หัวข้อแรกเลย
เอาเป็นเราค่อยๆไต่ระดับไหมคะอ่าโอเค
อ่าอ่าไต่ระดับก็ได้
ให้น้องกราฟทำใบหน้าแบบปกติแบบน่ารักแบบปกติ
อุ๊ย ปกติฮะ
ปกติแล้วครับ
ค่ะ
ปกติก็หล่ออยู่แล้วนะครับ
อยากเห็นอีกนี่อยากขอขอดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อ อย่าเห็นอีกนะครับโอเคโอเค So the first look that Gulf gonna show us right now live is um, his normal look, okay? Because we're gonna um, move slowly from the easiest one to the hardest one. So the easiest one will be his normal look, okay? 那我们现在来看一下，就是 Gulf 会给我们就是带来不同的这个表情包。第一个呢，我们算是最容易的表情包，主要是给他就是很普通的脸，就是让他做一个很普通的表情给大家看。好，你们准备好了？Are you guys ready? Gulf, are you ready?
ครับผม
พร้อมไหมคะถ้า
โอเคครับ
Okay.
พร้อมแล้วนะคะ ใบหน้าปกตินะคะสาม สอง หนึ่งหันมาค่ะ มันเป็นยังไงคะ ขออนุญาตค่ะ
โอ้โหกลัฟครับพี่ว่าอันนี้ไม่ปกตินะครับกลัฟ
โอเคโอเค
อันนี้หล่อเกิน
อันนี้หล่อหล่อเกินเหรอคะ
หล่อเกิน จริง ๆ พี่เจนนี่ไม่รู้สึกเหรอ
โอ้โห
ใจสั่นเลย
ถ้าไม่รู้สึกไม่ปฏิเสธงานอื่นมาเพื่องานนี้ค่ะ <laughs> โอเค อันนี้คือใบหน้าปกตินะ
โอเค
เชื่อว่าหลาย
ครับ
ครับ
คนน่าจะแคปไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับครับผมจะหล่อมาก
อืม
ๆ เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะ
โอเคมา ใบหน้าที่สองดีกว่าค่ะ
ไปหน้าที่สอง
เอายากขึ้นยากขึ้นหน่อย
โอเค
พี่เจนนี่
โอเคครับ
เป็นใบหน้าแบบเท่ๆค่ะ
เท่ๆ So the second look, we're gonna have a cool, um, very cool look. Okay, 我们来看一个很帅气的样子，好不好？好，准备
พร้อมไหมคะ
，ready？
พร้อมไหมคะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ใบหน้าเท่ๆสาม สอง หนึ่งค่ะโอ้โหเออ
พี่เจนนี่ลงมาได้แล้วครับ ลอยครับลอย
ลอยแล้วค่ะอุ้ยถ้าถ้าถ้าอ๋ออยู่ที่บ้านหาดใหญ่นะเห็นแบบนี้จะต้องอุทานว่าอัลลอฮ์
ครับ อ๋อเหรอ
รอ
อัลลอฮ์
คือยังไงครับแปลว่ายังไง
มันแบบมันโอ้โหมันเกินมันแบบ
สุดๆแล้วใช่ไหมฮะ
จริงๆจะมีคำหยาบตามมาอีกเยอะแยะ
โอ้โหอันนั้นไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
เราไลฟ์อยู่ครับ
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าใบหน้าที่สองแบบเท่ๆผ่านไปแล้ว
ครับ อ่า
ครับ
ต่อไปใบหน้าที่สามค่ะ
โอเค
อันนี้ขอแบบใบหน้าเจ้าเล่ห์ค่ะพี่กัฟ
เจ้าเล่ห์
ค่ะ
Okay, the third look, we're gonna have a more playful kind of like um more playboy look.
Yeah ค่ะ
Okay? 啊，那我们来看一下第三个造型，主要是要给他让他比较算是比较调皮，那比较就是那种啊、呃，就是呃少撒一点花样的一些那些帅男孩。好，大家看一下这个表情。
ค่ะ ใบหน้าแบบเจ้าเล่ห์นะคะพร้อมไหมคะกัฟ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งค่ะ ทำไมมันดูน่ารักจัง
<laughs> มันยากเหมือนกันนะใบหน้าเจ้าเล่ห์เนี่ย
พี่เจนนี่
ค่ะ
คือถ้าพี่เจนนี่อยู่ในมุมผมนะครับขณะผมเป็นผู้ชายนะครับ
ค่ะ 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 เจนนี่ก็เป็นผู้ชายค่ะ
ผมยังรู้สึก อ๋อเหรอเจนนี่เป็นผู้หญิง
เคยเคยเคยอ๋อเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ
ใช่ผมยังรู้สึกว่าใจเต้นแบบปุ๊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 บไม่หยุดเลยครับจริงๆครับ
เหรอคะ งั้น งั้นเกมนี้หนูขอสลับที่กับพี่เวฟได้ไหมคะ
ได้ครับผมกลัวว่าผมความความดันสู้ขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะหนู
ตอนนี้แบบรู้สึกใจแบบ
ไว้หนูจะหนูจะบวชทดแทนนะคะพี่เวฟค่ะขอบคุณค่ะ
ดีเลยครับ
ใบหน้าต่อมาใบหน้าที่สี่
ครับ อืม
ใบหน้าแบบ
แบบไหนครับเอายากขึ้นดิพี่เจนนี่เอายากกว่านี้
ยังนะคะ ยากเหรอคะเอาใบหน้าแบบเจ้าชายค่ะ
ใช่ เจ้าชาย
โอ้โห
ใช่ตอนนี้มีแม่มดใจร้ายยืนอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าชายต้องหันมาปราบหน่อยค่ะ
เจ้าชาย <laughs> Okay, so the fourth look that we're gonna have is kind of a prince look. Okay, a very charming prince look.
ค่ะ
那说到第四个表情包呢，我们要让他做一个王子的一个样子，就非常帅气的王子。好，ready？
ใบหน้าเจ้าชายพร้อมแล้ว
ยากจังครับ
พร้อมไหมคะ
ยากจังครับ
ยากเหรอคะ
ลองดูก็ได้ครับ
โอเคค่ะสามสองหนึ่งค่ะโอ้
เป็นไงรู้สึกหรือยัง
ค่ะ หนูอยากจะเป็นม้าศึกให้แบบ <laughs> ให้เจ้าชายขี่ออกรบไปเลยค่ะเป็นพาหนะคู่ใจไปเลยค่ะตอนนี้
ยากครับอันนี้ยาก
ยากใช่ไหมคะอ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงน่าจะได้ครับ
ครับ
ใบหน้าแบบเซ็กซี่
โอ้โห
โอ
อันนี้ได้ไหมคะพี่กัฟค่ะเซ็กซี่ที่สุด
้
ก็ยากครับ
กัดให้ปากมันขาดไปเลยค่ะไม่ใช่พี่กัฟนะคะเจนนี่ค่ะ
ได้ครับผม
เออจะจะลองดูนะครับผมอยู่ที่นู่นไม่ไหวครับให้พี่เจนนี่อยู่เลยละกันนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะ
The fifth look, the last look that we're gonna have is a very um, sexy look.
ค่ะ
Okay, the sexiest look that Gulf gonna give us. Okay, so make sure you guys um, grab your phone and then capture this picture. Okay,
ค่ะ
那现在我们来看一下，就是最后一个表情标包，就是最性感的 Gulf。好，我们来看一下最性感的 Gulf。
ค่ะพร้อมแล้วใบหน้าแบบเซ็กซี่สามสองหนึ่งโอ้
Oh my god!
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะโอเคค่ะ
พิธีกรไม่ไหวครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลย ใครที่ดูไลฟ์ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเท่ากับพวกเราสองคนนะครับ
ค่ะ อยากจะขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วบรรยายความรู้สึกแบบ <laughs> ส่วนตัวเลยค่ะพี่พี่เวฟหนูขอกลับไปที่เดิมได้ไหม
ครับ ได้เห็นไหม
มาเห็นหน้าแล้วมันไม่เป็นการเป็นงานมันไม่เป็น
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ความดันขึ้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย